สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ครับขอพอทักทายกับโจอีกแล้ว สำหรับมื้อนี้ครับไอโจก็อยู่ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมจากคลิปที่แล้วครับเดี๋ยวโจไปรีวิวบักขามเนาะเป็นขามเป็นของฝากอะสมๆเปรี้ยวๆแล้วไอโจได้ขับรถผ่านไปผ่านมาก็มาเจอร้านขนมจีนต่างๆ หลายร้านมากเลยแหละคนมากินหลายครับผมเลยอยากแนะนำมารีวิวให้เบิ่งครับมื้อนี้โจอยู่ที่ร้านขนมจีนบ้านชมดาวครับผม คือขับรถผ่านแล้วในร้านนี่แบบดูดีแล้วก็พอดีมันเป็นทางผ่านพอดีแล้วก็มีคนเขามาแวะกินหลายครับผมไอโจเลยลองเขามาซิมกันเบิ่งว่าทางในร้านจะมีอย่างแซ่บๆบ้างเนาะเดี๋ยวมาติดตามรับชมครับผมเมนูขนมจีนบ้านชมดาวจะแซ่บแค่ไหนติดตามรับชมเลยครับไป สำหรับตอนนี้เมนูขนมจีนน้ำยาโจเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแต่ก็โจสั่งน้ำยาเพิ่มมาเป็นอีกหนึ่งตัวครับผมเป็นน้ำยาปูครับผมปูนี่เพิ่นใส่เป็นปูม้าในการทำน้ำยานะครับนี่เดี๋ยวสิตักให้เบิ่งน้ำยาปูม้าหม้อละเก้าสิบบาท ส่วนอีกเซตเนี่ยจะเป็นเซตละชุดละหนึ่งร้อยบาทนะก็จะมีผักมีเส้นให้ สองอันแล้วก็จะมีน้ำยากะทิ หนึ่งอันครับผมนี่น้ำยากะทิ หนึ่งหม้อแล้วก็หม้อนี้เป็นน้ำยาหวานครับผมนี่ ส่วนอีกหม้อนี้เป็นน้ำยาป่าครับ เส้นขนมจีนก็สิเป็นม้วนๆนี่ครับหนึ่งตะกร้าครับผม ไปเดี๋ยวลองชิมกันเลยครับเส้นขนมจีนขนมจีนน้ำยาบ้านชมดาวครับผมเป็นเส้นสีครับ
มันจะไม่เก่ง
ฐานหนึ่งก็มีประมาณหาติ้ว หาติ้วม้วนๆหน่อยๆจะใส่เข้าไปเหมือนเลยแต่สิมาลองชิมน้ำยาทั้งหมดทั้งสี่ตัวเลยนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวลองกันเลยครับ โหผักมีมากมายต่างๆครับผมนี่จะเป็น
ก็เรานัดกันเลย
ผักกาดดอง แล้วก็กะหล่ำครับแล้วก็นี่เป็นผักอีตู
เอาอย่างนี้ไปดูโซนไหนที่มัน
มีบักทั่วพร้อม แล้วก็จะเป็นนี่ครับถั่วงอกโอเค
ใกล้กับธนาคารแล้ว
ส่วนไข่นี่ฟองหนึ่งสิบบาท ถ้าบ่ได้อยากกินเพิ่มก็ สามารถแกะได้เลยแล้วก็จ่ายเงินเพิ่มเอาขนมจีนน้ำยาเรา นี่ก็จะเป็นน้ำยาหวานครับผม เทรวมกันเลยเพราะว่าเขากินรวมกันอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาป่าครับผม ชิมให้หมด
เป็นอันซีน
เทเข้าไปเลย <laughs> พอดีเลย <laughs> มีอยู่สี่ สี่น้ำยาใส่ร่วมกันไปเลย อันนี้ก็น้ำยากะทิครับ ปกติคนมาหลายหลายอ่ะ แต่เมื่อไหร่โจมาแตะเสาไง คนก็สิในร้านก็สิบ่หลายปานใดตัวนี้น้ำยาปูครับผม เป็นแบบว่าสูตรเด็ดของทางร้านนะต้องชิมให้ได้เด้
ไปเที่ยวเปิดใจ
โอเค มาเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยครับ กินเบื้องก้อนหนึ่งถาด อืมส่วนผักนี่เอาไปแกมเอา
อืมเออได้
คำ <laughs> คำละก้อนละคำแต่ก็เป็น หนึ่งน้ำยาด้วยโอเคเดี๋ยวมาลองชิมน้ำยาปูกันก่อน อืม
อืม
น้ำยาปูเนี่ยสีหอมปูมามากๆเลย แล้วก็ ที่มีความมันครับ บ่เผ็ด อีกหนึ่งคำน้ำยากะทิ เดี๋ยวตักก่อน ราดเข้าไปเลย แบบนี้
ไปเที่ยว
อืม เทเข้าไปแล้วครับน้ำยากะทิราดเข้าไปเลย
ถ้ามีเวลา
กินแบบสูตรของไอ้ joe channel เองนะ มวมจริง
ถ้ากลับมาถึง
อืม
มันจะมีเป็นจัดเอาไว้ก่อนใช่ไหม
ส่วนตัวนี้เป็นน้ำยาหวานครับ น้ำยาหวาน
เหมือนกับว่า
บสะใจ
ที่หนึ่ง
ตักใส่อีกหน่อยนึง
วัน จัดได้เลย
ราดเข้าไปเลยครับ
เหมือนงานใหญ่เราอะ
มาลองซิมทีนี้
หลังจากนั้นวันที่สองปุ๊บน้องๆเราก็พาเขาไปเที่ยวเลยใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานๆแล้วเราเอากลับเข้ามาใหม่
นี่พามาซิมแซ่บๆไปซื้อ อืม
เข้ามาปาร์ตี้ตอนเย็น ใช่ถ้าอย่างนั้นเราต้องนัดรวมตัวกัน
อืม
รวมตัวกัน วันที่หนึ่ง
ผักจังหน่อยประหยัดใส่มือเลย อือหือน้ำยาหวานนี้เขาจะมีถั่วถั่วคล้ายๆถั่วลิสง ตำเข้านะ นี่เป็นแบบมันๆอ่ะมันถั่วลิสงแต่มีความหวานน้อยๆนัวนิดนึง
เพราะว่าเราจะเดินทาง
อืม
ใช้ได้ใช้ได้เลยฟังเลย
ส่วนคำนี้เป็นน้ำยาป่าครับ
คิดว่า แล้วเราก็จะได้มีแรง
ตักมาเลย
จะเล่นดีเลย
เทราดเข้าไป
ต่อไปก็ขึ้นเขา
ราดเข้าไปเลยครับ อืม กิน
บอกเลยเลย
อืม น้ำยาป่ามันจะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เลยแบบ หอมแบบเครื่องเทศอ่ะพริกแกงอ่ะ ถึงมากแต่ว่าบ่มัน เข้าขั้นเลยอ่ะ เมื่อวานโจขับรถผ่านอ่ะ
คิดคิดเก็บแล้ว
เจอลูกค้าแบบอยู่ในร้านเยอะมากก็เลยแบบ
เช้า จะเที่ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กัน
เออ ลองแวะชิมเบิง
อ่าแล้วหลังจากนั้น
บ่ผิดหวังครับ ขนมจีนบ้าน
พอตอนเย็นเราก็กลับมาที่ศูนย์
ชมดาว
คือมันจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันละลายพฤติกรรมด้วย
แต่ว่าที่ชอบชอบอีหลีนะนี่เลย สุดสุดจริงดูเลย เข้มข้นมากๆเข้มข้นอีหลี จังหน่อยจังหน่อย อืม นี่เลย สุดอีหลีเต็มปากเต็มคำบอม อืม
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะ
ใส่มือหยิบยุมมาเลย
เราย้ายไปวันเสาร์วันเสาร์ดีไหม
ผักแก้ม จำที่หลังพร้อม
เพราะว่าน้องมันมันก็เรียนมันมาไม่ได้กันเลย เพราะว่า
ไข่แบบกรอบๆอ่ะผักกรอบมาก
ตรงตรงเอ่อไปเดินตรงตรงจุดตรงนั้น แต่ถ้าวันเสาร์เนี่ยมันเลิกเรียนกันแล้วมันก็เตรียม
นี่ อยากนำเสนอ อันนี้เป็นส้มตำครับผมตังมาเสริม
ก็เหมือนกับว่า จะไปตรงนี้กันนะตรงนี้กันนะตรงนี้กันนะ
เป็นตำลาวครับผม
ใช่
เผ็ดๆเลย อือหือดูเส้นเลย
เป็นความเป็นอย่าง
โคตรแบบดูแบบเข้ามากอ่ะอืม ลองชิมมึง
แล้วเสาเสียงด้วย
นัวมากใส่บะขามพร้อม
โอ้ เฮ้ย
ก็จะจัดเส้นนี้ยังไงครับ
หนักไงกันเลย
สาม สามติ๋ว
ใส่ไงกันเลย
อ่ะ จัดน้ำยาปูแซ่บๆ
อ๋อทำเป็นเหมือนสปอร์ตเลยใช่ไหมสปอร์ตโฆษณาใช่ไหมประมาณนั้น
ปีไปเลย
มันก็รับ
แซ่บไปเลย อืม ที่จริงเนี่ยก็เป็นการกินแบบคำต่อคำหางแหลม <laughs> ปกติกินขนมจีนน้ำยาเขาจะก้นเข้ากันไหมมั้งเอาบางคน คำหนึ่ง ติ๋วหนึ่งพอดีเลยเป็นเป็นเป็นคำเลย แล้วเราก็จะ เป็นน้ำยากะทิแล้วกัน น้ำยากะทิในหนึ่งนะ แซ่บ นะครับ แบบอร่อยแบบ ทุกน้ำยาเราจะคนมาก
ผมว่าอยู่
ถ้าผมถึกใจก็จะเป็นเกี่ยวกับกะทิเนี่ยมันจะมันแล้วก็น้ำยาปู น้ำยาปลา ไปข้ามน้ำแซ่บๆครับ
มันจะเป็น
ดูเขาน้ำกันเนาะ อืม เมื่อกี้เกือบปิดคลิปไปแล้วครับพอดีทางร้านเพิ่นอยากนำเสนออีกหนึ่งเมนูน้ำยาครับผมเลยเอามาให้โจลองซิมเบิ่งครับนี่ จะเป็น น้ำยาน้ำเงี้ยวครับ
ใช่ไหมแอ่งน้ำใหญ่อยู่ใช่ไหม
เนื้อเปื่อย น่ากินมาก มาแล้วก็ จะลองซิมกันเบิ่ง เพิ่นให้ มาเสิร์ฟอีกหนึ่งถาดครับผมนะถาดขนมจีน โอเค มาขออนุญาตชิมอีกสองคำแล้วกัน
มันทำแข่งว่าอะไรเลย
จัดน้ำเงี้ยวอย่างเดียวเลย นะครับ ตักไปเลยครับผมขออนุญาตด้วยครับเด้อไก่จังหน่อย อือหือเนื้อเน้นๆ คือน้ำยาน้ำเงี้ยวนี่เขาจะมีดอกเงี้ยวด้วยครับผมนี่ โอเคมาเดี๋ยวมาลองชิมกันตักมาใส่แล้ว ขออนุญาตใส่ปากเลยนะจ๊ะ อืม
คือทอดมันมีอะไรบ้าง
อืม หอมอ่ะเอาเปรี้ยวนิดๆ เป็นแบบ รสชาติที่แปลกใหม่มากเลยผมไม่ค่อยได้กินรสชาติของน้ำเงี้ยวไปไหนนะ เดี๋ยวลองชิมเนื้อครับผม เนื้อเป็นเนื้อหมู
ระยะทาง แล้วก็เวลาจากศูนย์เขา
หมูตุ๋น
คือหมดจากศูนย์เข้าไปเนี่ย
อืม
ใช้เวลาเท่าไหร่วะ
ตุ๋นเปื่อยมาก
นี่สินะเขาสิไปหมองไหนได้แน่
อืม
แล้วก็เอารูปมาให้เพิ่นเบิ่งนำ
อร่อยครับ
หมองตัวสิ
เนื้อเปื่อยสุดๆเลย
น้ำมาผมจะ
หนึ่งคำพอดีพอดีพอดี
ถึงว่าถึงซีนอะไรแต่ว่า
อืม
อ้อมเขา
สองถาด ชิวๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ จบก็มาถึงเขาค้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าก็เลยกินทั้ง มะขามหวานเนาะของฝากท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาที่แวะเข้ามาเที่ยวเขาค้อกับร้านที่อยู่ทางซ้ายมือของผมครับลองมาแวะชิมกันดูกันได้นะครับผม
หน้ารถพี่อะ
อย่าลืมนะครับเขามาเขาค้อแล้ว
แม่ ก็ตั้งแต่วันที่เรา
อาหารพื้นบ้านพื้นเมืองแล้วก็ของฝากพื้นบ้านพื้นเมือง
หาขอนแก่นแล้ว หน้ารถอะ
ซื้อไปฝากช่วยกันจับจ่ายใช้สอยคนละนิดคนละหน่อย จะได้มีทุนมีเงินทุกๆคนจะได้อยู่รอดได้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศดีๆตรงนี้ครับผมข้างหลังนี้เป็นวัดผาซ่อนแก้วครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของไอ joe channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แน่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายขอบคุณครับ